กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ครับที่ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังแล้วก็เป็นทักษะเป็นประสบการณ์ ดีๆที่ท่านสามารถที่นำไปปรับใช้ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านให้ถูกต้องตามระเบียบตามกติกาตามแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ตามหนังสือ ของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนของกรมบัญชีกลางวสามหกเจ็ดลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหนังสือฉบับนี้นะครับเป็นเรื่องของการซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการอุทธรณ์ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุในภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ชื่อหนังสือบอกว่าซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการอุทธรณ์ มาดูในรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียดของหนังสือฉบับนี้เนี่ยได้บอกว่า คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และก็ข้อร้องเรียน ว่าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ได้ซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการอุทธรณ์ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับการอุทธรณ์ไม่ต้องส่งเรื่องมายังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ เพื่อมิให้การจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐล่าช้าออกไป โดยไม่มีเหตุที่ต้องรอคำวินิจฉัย ของคณะกรรมการในการอุทธรณ์ ในคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนหรือว่าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ โดยรับมอบหมายจากคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุในในภาครัฐ ได้พิจารณาแล้วนะครับเราเห็นว่า เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอ จำนวนมาก ได้ใช้สิทธิในการอุทธรณ์เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง ไม่เป็นไปตาม กฎหมายกำหนด หรือมีลักษณะเป็นการประวิงเวลา แล้วก็ก่อให้เกิดความล่าช้า ในการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง และส่งผลกระทบ ให้เบิกจ่ายเงินงบประมาณของหน่วยงานของรัฐคลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามกำหนด ดังนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้การจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐต้องล่าช้า จน มีผลกระทบต่อการเบิกจ่ายเงินงบประมาณในภาพรวม แล้วก็เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตราที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็คณะกรรมการได้อาศัยอำนาจตามมาตราที่ สี่สิบสาม วรรคหนึ่งวงเล็บสี่ประกอบกับมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่งวงเล็บหก ยกเลิกหนังสือที่อ้างถึง ก็คือหนังสือฉบับนี้นะครับ นี่ยกเลิกหนังสือฉบับนี้วสามเจ็ดสี่ลงวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองยกเลิกแล้วนะ นะครับแล้วก็มาใช้หนังสือฉบับนี้แทน ซึ่ง ยกเลิกหนังสือที่อ้างถึงและก็กำหนดแนวทางกรณีที่หน่วยงานของรัฐ ไม่ต้องส่งเรื่องมายังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ในกรณีดังต่อไปนี้ นี่อันนี้เป็นทักษะที่ท่านจะต้องเกิดความเข้าใจในเชิงของการปฏิบัติครับว่า ถ้าหากว่า ใน ในการปฏิบัติเนี่ย เรื่องที่มีการร้องเรียนกรณีดังต่อไปนี้เนี่ย ไม่ต้องส่ง ให้คณะกรรมการ พิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนเนี่ยพิจารณาละ หนึ่ง กรณีที่หน่วยงานของรัฐเองเนี่ยได้ยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้น หรือมีการยกเลิกประกาศ ผู้ชนะหรือผู้ได้รับการคัดเลือกแล้วคือ คือยกเลิกก่อน หรือยกเลิกประกาศ ผู้ชนะหรือผู้ได้รับการคัดเลือกก็คือมีการ มีการประกาศไปแล้วแล้วก็มายกเลิกประกาศภายหลัง กรณีนี้นะครับไม่เข้าข่ายที่จะพิจารณาอุทธรณ์ตามมาตราที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุในภาครัฐ จึงให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ พิจารณาและก็วินิจฉัยอุทธรณ์โดยตรง ตามกฎหมายว่าด้วยวิธี ปฏิบัติราชการทางการปกครอง อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการ พิจารณาอุทธรณ์ แต่ให้หน่วยงาน พิจารณาตามกฎหมายว่าด้วยวิธี ปฏิบัติราชการทางการปกครอง เข้าใจตรงนี้นะครับ ในประการต่อมาครับ กรณีที่สองครับ กรณีดังต่อไปนี้เนี่ย ไม่เข้าข่ายที่จะใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ ตามมาตราที่หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยให้หน่วยงานของรัฐเป็นผู้พิจารณา และก็วินิจฉัย อุทธรณ์โดยตรงตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง กรณีไหนบ้าง หนึ่ง กรณีที่ผู้อุทธรณ์เนี่ยใช้สิทธิตามกฎหมายอื่นที่ไม่ใช่ตามพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ถ้าใช้สิทธิตามกฎหมายอื่นก็ ให้ หน่วยงานเนี่ย พิจารณาการอุทธรณ์ว่ากันตามวิธีการปฏิบัติราชการทางการปกครอง สอง กรณีที่ ผู้อุทธรณ์ไม่ใช่ผู้ยื่นข้อเสนอในการ จัดซื้อจัดจ้าง ในครั้งนั้น ไม่ใช่ผู้ยื่น คำว่าผู้อุทธรณ์ไม่ใช่ผู้ยื่นข้อเสนอ เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ผู้ยื่นข้อเสนอ สาม กรณีที่ ผู้อุทธรณ์ได้รับประกาศผลจากหน่วยงานของรัฐให้เป็นผู้ชนะในการเสนอราคา สี่ กรณีที่หน่วยงานของรัฐ ได้มีประกาศเป็นเปลี่ยนแปลงประกาศผู้ชนะ การเสนอราคาเนื่องจากว่าผู้ยื่นข้อเสนอรายที่ได้รับการคัดเลือกไม่ลงนามในสัญญา นี่กรณีนี้ ก็ให้หน่วยงาน ของรัฐ พิจารณาตามกฎหมายวิธีปฏิบัติการทางการปกครอง ในประการต่อมาครับ ในกรณีที่สามครับ กรณีที่ผู้มีลายมือชื่อในแบบอุทธรณ์ ผลการจัดซื้อจัดจ้างไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจทำการแทนผู้อุทธรณ์ กรณีแบบนี้นะครับเป็นการอุทธรณ์โดยผู้ ไม่มีสิทธิอุทธรณ์ ตามมาตราที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยสิบหก แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ทำให้ไม่เข้าข่ายที่จะอุทธรณ์ตามมาตราที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับก็ให้หน่วยงานของรัฐเป็นผู้พิจารณาและก็วินิจฉัยอุทธรณ์โดยตรง ก็ว่ากันไปตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการ ปฏิบัติราชการทางการปกครอง ประการที่สี่ครับ กรณีที่เป็นเรื่องที่ใช้สิทธิ์ในใน ในการอุทธรณ์ไม่เป็นไปตามมาตราที่หนึ่งร้อยสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ให้หน่วยงานของรัฐมีหนังสือแจ้งว่าผู้อุทธรณ์ แจ้งผู้อุทธรณ์ว่าเป็นเป็นเรื่องที่อุทธรณ์ไม่ได้ นะครับ แล้วก็กรณีที่ห้าครับ กรณีที่เป็นการอุทธรณ์เกินกำหนดระยะเวลา ตามตามที่กำหนดในมาตราที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเขามีห่วงเวลาในการในการอุทธรณ์อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่า ไปอุทธรณ์หลังจากที่พ้น กำหนดเวลาไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมีหนังสือแจ้งผู้อุทธรณ์เพื่อปฏิเสธว่าไม่รับเรื่องอุทธรณ์ไว้พิจารณา ถึงท้ายหนังสือฉบับนี้ก็บอกว่า เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับแจ้งพิจารณาแล้วเนี่ยหรือว่าวินิจฉัยอุทธรณ์แล้ว ให้หน่วยงานของรัฐแจ้งผู้อุทธรณ์ และหากผู้อุทธรณ์ประสงค์จะ โต้แย้งคำวินิจฉัย ผู้อุทธรณ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโต้แย้ง โดยฟ้องคดีต่อศาลปกครองภายใน เก้าสิบ วัน นับจากวันที่ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยจากหน่วยงานของรัฐนะครับนี่คือ หนังสือ จาก กรมบัญชีกลางในเรื่องของการซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการอุทธรณ์ <coughs> ท่านสามารถที่จะเข้าไป ดาวน์โหลดหนังสือฉบับนี้นะครับ ได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วยังไม่เห็นหนังสือเนี่ยก็ทักมาว่าขอหนังสือซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการอุทธรณ์ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเดี๋ยวแอดมินส่งให้ท่านในในกลุ่มรายนี้นะครับ รวมไปถึงพี่วุฒิเพื่อนจะใช้เป็นช่องทางในการแจ้งข่าวสารแจ้งรายละเอียด ต่างๆ ถึงความคืบหน้าในการเตรียมตัวสอบใน การสอบสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารติดตามรายละเอียดได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อเข้าไปในกลุ่มรายนี้ เราไปถึงดาวน์โหลดแนวข้อสอบในการเตรียมตัวสอบสายงานผู้บริหาร ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในกลุ่มรายนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะ พี่วุฒิมีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนต่างหากคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ